อีกหนึ่งปัญหานะคะที่คสช.เร่งดำเนินการก็คือเรื่องของการกวาดล้างยาเสพติด ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการลงพื้นที่ในชุมชนต่างๆ หลังจากมีการรับแจ้งเบาะแสนะคะ อย่างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเอง
ค่ะ
สามารถไปจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นยาบ้าถึง 100,000 เม็ดปรากฏว่ายาบ้า 100,000 เม็ดเนี่ยค่ะเขาซุกซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็เอาติดตัวมากับการเดินทางทางรถทัวร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามาถูกจับกุมได้ซะก่อน ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองลงพื้นที่ไปติดตามขยายผลผู้ที่ติดยาเสพติดในชุมชนคลองมอนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ควบคุมตัวผู้ต้องหายาเสพติดนะคะจำนวน 6 คน ซึ่งเป็นผู้เสพยาบ้านะคะประกอบด้วยนายบัญชากงกัญญานายบรรจบทุ่งราชนายวีรศักดิ์ทุ่งราชนายรุ่งศักดิ์โพสีและนายสิทธิชัยหลวงผาดที่จับกุมได้ที่ชุมชนคลองเตยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาเดินทางไปที่ชุมชนคลองมอนซอยวัดแค3หมู่ 2 ตำบลปากคลองปากกดอำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อติดตามสืบสวนหาแหล่งข้อมูลยาเสพติดแล้วก็พากันไปขอขมาผู้แจ้งเบาะแสด้วยหลังจากที่ผู้แจ้งเบาะแสเนี่ยถูกข่มขู่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายพลตำรวจเอกพงศพัศกล่าวนะคะว่าจะให้โอกาสผู้ต้องหาเข้ารับการบำบัดรักษาโดยต้องสัญญาว่าหลังออกมาแล้วจะไม่กลับไปเสพยาอีกนอกจากนี้จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดล้อมชุมชนในเชิงรุกจับกุมผู้ที่ติดยาเสพติดที่หลงเหลืออยู่เพื่อให้เป็นชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติด ทางด้านของพลตำรวจตรีเทสาสิริวาโทรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา 6 คนพร้อมของกลางยาบ้า 100,000 เม็ดซุกซ่อนในกระเป๋าเสื้อผ้าขณะโดยสารรถทัวร์ปรับอากาศกรุงเทพพัทลุงจากการตั้งด่านตรวจที่ถนนเอเชียสาย 41 ตลาดถ้ำทองได้แก่นางสาวปันทิตาหมูกาวอายุ 22 ปีนางสาวปิยธิดาหมูกาวอายุ 18 ปีนายสำรวยใยทองอายุ 30 ปีนายอัศนีเกิดแก้วอายุ 19 ปีและเยาวชนชาย 1 คนหญิง 1 คนอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นทั้งนี้นะคะผู้ต้องหา 6 คนเนี่ยก็จะนำตัวส่งกับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีขยายผลการจับกุมเครือข่ายต่อไปโดยนายสำรวยผู้ต้องหาให้การว่าทำเป็นครั้งแรกได้ค่าจ้างขนยาเสพติดครั้งนี้ 200,000 บาทค่ะ
ทุกวันนี้นะคะผู้ร้ายก็ได้พลิกแพลงวิธีการที่จะขนยาเสพติดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องที่จะต้องปรับวิธีการทำงานนะคะเพื่อที่จะตามให้